สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม เสี่ยบิ๊กรถบ้านนะครับผม โอ้วันนี้ เฒ่าแก่จัดหนักครับผม วันนี้เอาเจ้าวีโก้แชมป์ สีขาวนะครับผม มาโชว์เครื่องเสียงกันหน่อยครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยนะครับผม นี่ครับผม เครื่องเสียงชุดฟังหวยนะครับ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวจะมาดูรอบๆกันนะครับผม คันนี้ก็ขายนะครับผม ของเต็นท์ดาวสกาเจริญยนต์นะครับผม
อยากลืมผู้หญิงคนนั้นตัวเป็น อยากมีจากเว้นแต่ใจ ทำไมไม่เลย ทั้งที่รู้เขา ชายมากมายนั่งซึม แทนที่จะลืมเรานั้นยิ่งจำขึ้นใจ บอกใจอย่าเผลอเด้อใจอย่าไปไฟหา เขาควงคู่มาให้เห็นแค่เป็นบ้างไหม โกรธให้ตัวเอง เพลงไม่ได้เลยใจ รู้ว่าหลายชายชอบเขาเรายังไม่เลิก ส่งลงซึมเมื่อคนผิดหวังตาข้างจอรอเขาง้อเลยงอหัวใจเอ่ยบ่แช่งดาวเอาเห็นซ้ำหนักบ่เบาบางอยากเป็นยังไม่ลงมัวเมาข้างเขาลายหน หลายคนมาอ่อยมาอ่อนคนไหนมาซ้อนใจเชื่อเป็นห่วง ให้เดินควงหวังสิลืมกูนั้นหัวใจเอ่ยบัดแห่งกา ไม่ได้ห้ามยืนใกล้กัน อยากลืมกระเทยคนนั้น เจ้าก็ญาติอยู่ดิ สอบถามหัวใจตัวเองทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นเขามีความดีส่วนไหน
เครื่องเสียงไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ดังดีนะครับผม
ตรงที่
ชุดคิดครับ เครื่องเสียงชุดคิด
พบและพลากจากไป
แต่ก็พอฟังครับผม
สมแล้วเขาให้
นี่ครับผม
น้ำตาร้องไห้ ทุกวัน ส่วนปากเราพูดเต็มปากว่าแสนเบื่อ ใจเราเลือเชื่อ เขาควงต่อหน้าเย้ยยัน แทนที่จะโกรธเกลียดเขายิ่งอยากพบพาน หัวใจยังต้องการทุกวันยังเป็นทาสเขา ห่วงเมาผู้สาวคนนั้น มัวเฝ้ามักผู้สาวคนนั้นตัดใจหลายครั้งหลายเทื่อ เมื่อว่าเขาเจ้าสองเป็นผู้นักสร้างบ่อายยัง ฝันไฟลืมเขาได้บ่ลง ฝันไฟลืมเขาได้บ่ลงใจ คิดคงมาคือกับนกแก้วบ่เห็นของแปวสินี้ได้สินี้ได้
ที่ลาซาด้าหาอะไรก็เจอ
โฆษณานะครับโฆษณาเดี๋ยวกดข้ามโฆษณาก่อนนะครับผม
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
เดี๋ยวใครวัดมันเศร้าซะก่อน
พ่องามๆพี่น้องลุกขึ้นมาเด้อ มวนน้ำกันครับ
คันนี้เป็นวีโก้แชมป์ปี 2014 นะครับผม วีโก้แชมป์ปี 2014 สีขาวนะครับผมตัวนี้
ยามนั้นคือวัดสาวผู้ใกล้เห็นหน้าผู้ใกล้สบายอะไรยิ้ม
รถสวยครับผม คันนี้ผมว่าจะเอาไปใส่ล้อแม็กอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขามีเครื่องเสียงอยู่แล้ว
ปัญญา นั้นเขาเที่ยวงาน
ถ้าวัยรุ่นชอบ
กันวัด
ให้ จัดล้อแม็กให้ผมก็จะจัดให้เลยนะครับผม
วัดยับ
แต่อีกไม่นานผมว่าน่าจะได้เอาไปใส่ล้อแม็กนะครับคันนี้
บอกเธอว่ายัง
ทรงมันให้ครับทรงมันให้อยู่แล้ววีโก้
จอดหัวใจหลายครั้งอยากที่โทรไปหาก็ได้เห็นหน้าฟังเสียงกัน
คันนี้ค่าสินสอดก็ไม่แพงนะครับผม
ไว้บอกหน้าตัวไปได้ห้ามใจ
ราคาเบาๆนะครับสนใจเข้ามาดูรถกันหน่อยกันก่อนได้นะครับผม
มาจอยหัวใจ ผู้ไก่คอยสิทธิตามลืมทำลืมคืนนั้นผู้ไก่อยู่ในห้อง
นี่ครับ คนถ่ายในลิ้นพันกันแล้วผม
ยังอ่านใน
ยังไม่ได้มี
เหลือประทับงานละ
น้ำมา
ดวงใจแต่หัวใจไปหา
ให้ชุ่มคอเลยนะผม
คนไกลแต่ก่อนยังธรรมดามาตอนนี้อาจักมันเป็นแนวใดอยากให้เธอ
<laughs> นี่ครับผม
ข้างกายไปใส่มาใส่ยากสิ่งจะสอง เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอ
เดี๋ยวดูกระบะหลังกันบ้างครับ
เธอได้ไหม เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอขอโทรหาเธอได้ไหม ดูแลให้ในหัวใจที่เปิดไว้แค่เดือนก่อนการับตาอายยังฝันเคยดอก และสาวยาให้เป็นสุขคอยใจน้อยนั้นคิดฮอดแต่น้องเธอหูแน่บ่น้องคำว่ารอที่สองเราดวงใจไม่เคยลอยเข้ามาลงเกินคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ยคิดฮอด
ประมาณนี้นะผมข้างหลัง
ผู้สาวเอ่ย
เหมือนเดิมครับผมออก รถจากเต็นท์สก้าของเราไปรับการเครื่องยนต์ให้1 ปีเหมือนเดิมครับผม
ขอเสียงแน่เลย
ก่อนรับรถถ่ายของเหลวให้ฟรีทุกอย่างครับผม ย้ำมารับการเครื่องยนต์ให้1 ปีนะครับ
เธอได้ไหม ดูแลให้ในเรื่องหัวใจ
นี่ครับเท่าเกผมครับ
ไว้แค่เธอคนลา
วันนี้เท่าเกจัดหนักนะครับผมวันนี้ นี่ครับผม เลย มีน้ำแล้วก็ต้องมีเพลงฟังมาเบานะครับผมวันนี้
คิดพอเหลือเกิน ผู้สาวเออ
พี่น้องแจ้งคนท้อง
โอเคนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ รีวิวเครื่องเสียงให้ดูนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับเครื่องเสียง
ครับผมว่า
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
บรรยากาศให้ดีครับ
มีตู้หลัง
ขอบคุณร้อยเอ็ดแลนด์ครับขอบคุณผู้บริหาร
มีตู้หลังนะครับแล้วก็มี
ทุกท่านคณะกรรมการ
ไส้แผงประตูประมาณนี้แค่นี้ครับผม
อร่อย
แต่ดังดีแล้วดังดี นะครับ สายบันเทิงก็ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้สายบันเทิงนะครับผม สายบันเทิงไม่ควรพลาดนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคันนี้ สนใจ คันไหนสอบถามได้นะครับผมหรือว่าอยาก ดูคันไหนหรือว่าสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้นะครับผม เม้นมาถามกันได้นะครับผม สำหรับ คันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ